นี่ละนะคนจน และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงหลอก งานไม่คล่องเงินซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรมเพียงใด ทำใจ ปวดร้าว
สวัสดี FC น้องต้นข้าวสุปรียา โหวตกันหรือยังเช้านี้คนเฒ่าก็พูดทุกวันน่ะเนาะ <laughs> กลัวพวกเราผู้สูงวัย และก็ FC ของคนเฒ่าสองฝั่งโขงจะลืมกัน ยังไงก็ไปโหวตให้น้องกันก่อนเนาะ ไปโหวตซะ ผลปรากฏว่าเมื่อคืน เอ้ย เมื่อเช้าเว้ย ทะลุเป้า เมื่อคืนยังไม่ทะลุ มาทะลุเป้าแล้วก็ เมื่อสักชั่วโมงที่แล้วเนี่ย 1 ล้านก็ 4,000 กว่าคะแนน เราก็มาดูกันว่าก่อนจะจบวันที่ 31 เนี่ย จะได้ล้านห้าไหม ยังไม่มีใครชวนนะคนเฒ่า <laughs> คิดเอาว่ามันน่าจะใกล้เคียงนะ ถ้าวันละ 30,000 30,000 เนี่ย เพราะว่าเฉพาะ FC ที่เข้าไปติดตามในช่องไลฟ์สดเนี่ยเนาะ ช่องไลฟ์สดต้นข้าวสุปรียา Official เนี่ย ก็ผ่านแสนนะคนติดตามอะ วันหนึ่ง 30,000 จะไม่ได้ นี่หลายๆ คลิปเนาะ ของทั้งทางเฟซ ทาง TikTok ทางของ YouTube ทางช่องแดงเนี่ย ของคนเฒ่าสองฝั่งโขงอะไรมั่ง อันนี้ตอนเนี้ยได้ 1,2,000 เนี่ย แต่ว่าล่าสุดเนี่ย 1,400,000 กว่านะครับ ก็ล้านแตกไปแล้ว ก็ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนแหละที่ช่วยกันโหวตนะ ก็ไปโหวตให้น้องต่อกระทุ้งต่อไป แล้วก็น้องก็ยังไม่หายป่วยดี ก็ได้กำลังใจจากพี่เอนะ เอ ศุภชัย แม่ตัวใหญ่เหมือนกัน แม่เป้ง <laughs> เป็นผู้ปั้นดาราศิลปิน เช่น อ้ำ พัชราภา ใครอะไรต่อใคร วันนี้ก็น่าจะได้กลับบ้านนะ ถ้า 3 วัน หรือจะติดใจจะนอนต่อก็ไม่รู้ <laughs> สบายดี ไม่มีใครมากวน ไม่ต้องไปเรียนหนังสือ <laughs> ไอ้ข้าวเลยไม่ต้องออกโรงพยาบาล ก็รอดูอาการก่อนเนาะว่าหมอจะให้กลับไหม กลับออกมาแล้ววันนี้ก็เห็นบอกว่างดนะ ก็จะมีงานวันที่ 19 งานใหญ่มาก ก็เวที ไอ้สามดาวเวทีโค้งสามดาวนี่แล้วก็มีบอลเชิญยิ้มด้วยมีต้นข้าวนะฮะ ก็ข้างๆวัดไผ่โรงวัวเป็นงานโรงทอมั้ง เขาเลี้ยงลูกน้องฉลองปีใหม่แล้วก็งานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พวกเราอยากให้ ลูกสาวไปก็วันที่25นะที่อิมแพคเลยตอนนี้เมืองทองธานี เอาดูซิว่าเมืองทองจะแตก <laughs> ห้องอะไรวะนี่ห้องไม่รู้ห้องอะไรสามไม่รู้ตาคนเฒ่าก็ไม่เคยดี ลองดูแล้วกันที่อิมแพค เมืองทองธานีนะวันที่25วันคริสต์มาส ดูซิว่าต้นข้าวจะสร้างปรากฏการณ์อีกครั้งไหม วันที่25นะแต่งานเขามีหลายวันวันที่20ถึงวันที่28แต่ลูกสาวเราไปวันที่25ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะครับ ลองดูซิว่า FC เราจะมากสักขนาดไหนไม่รู้ตรงเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าเนาะแต่ตรงวันคริสต์มาส แต่คริสต์มาสจริงๆแล้วเนี่ยทาง คนศาสนาคริสต์เนี่ยเนาะคาทอลิกกับโปรเตสแตนต์อะไรเขาเนี่ย เขาจะ วันเกิดพระเยซูจริงๆคือคืนวันที่24นะ24ธันวา เขาจะมีมิสซามีวัดอะไรทางศาสนา ในคืนวันที่24นะฮะแล้วก็วันที่25นี่ก็เป็นการเฉลิมฉลอง นะครับเป็นการเฉลิมฉลองลูกสาวเราก็จะมา ที่ Impact เมืองทองธานีนะฮะ อันนี้ก็ยังเป็นภาพในวันที่ไม่สบายเนาะ ก็งานใหญ่ก็รออยู่แยะนะ19 20 21อะไรก็ไม่รู้จะมีกี่งานกี่การกันก็ไม่รู้ ชั่วโมงอะไรต่างๆก็รอวันที่19เลยวันนี้ ไม่ไปงานก็ดีก็ได้พักนะก็ไปพักวันนี้16แทงหวยได้ข้าวหรือจะใบ้หวยหรือว่า <laughs> ไอ้คนเฒ่าคนแก่ถูกหวยกันจะได้ไปช่วยกันโหวต ก็เอา ก็ได้พักอีกแค่ออกมายังไม่ออกก็ไม่เป็นไรเพราะงานวันนี้ก็ได้ขอความกรุณาจากทางเจ้าภาพและขอเลื่อนไปก่อน นี่ก็เป็นหวัดขี้มูกขี้ลาไหล <laughs> ให้ข้าว ก็ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรคุยนักกันเนาะก็ไปชวนกันโหวต ตามธรรมดาแล้วจะพุ่งเป้าแสนไอ้1,500,000เนี่ย แม่คนติดตามในช่องไลฟ์สดของลูกสาวต้นข้าวนี่มันก็เป็นแสนนะ มันก็น่าจะโหวตกันได้ของคนเฒ่านี่บางวันยังดูเป็นหมื่นเลยแต่ช่วงนี้ก็น้อยลงไปหน่อย คนน้อยหน่อยเพราะว่าลูกสาวไม่ได้แสดง ก็ FC ก็รู้ว่าป่วยก็เลยนั่นหน่อยคนเฒ่าวันนี้ก็มาสายเพราะว่ารอดูซิว่ามีการเคลื่อนไหวอะไร ออกจากโรงพยาบาลไหมแต่ว่างานน่ะรู้แล้วว่ายกเลิกวันนี้ไม่มีนะพอไม่ต้องรอพรุ่งนี้ก็ไม่มีงานปลืนก็ไม่มี ก็คือ 16 ยกเลิก 17 18 ไม่มีงานก็ 19 งานใหญ่เลยที่วัดไผ่โรงวัวสุพรรณบุรี ติดกับวัดนั้นเป็นโรงทอ เถ้าแก่เขาเลี้ยงมั้ง ฉลองปีใหม่อะไรกันนั่นแหละ ก็ยิ่งใหญ่มีบอลเชิญยิ้มด้วย แล้วก็เวทีโค้งของสามดาว แล้วก็ดนตรีสดของศรสุพรรณโชว์นะ ใครอยู่ใกล้ก็ไป เดี๋ยวถึงค่อยมาพูดคุยกัน วันนี้คนเฒ่าก็จะมาขอนะ ขอแชร์เถอะไป วันนี้แชร์ให้คนเฒ่าหน่อย เผื่อพรรคพวกเพื่อนฝูงของทุกคนที่เข้ามาดูคนเฒ่าเนี่ย พอแชร์ออกไปแล้วเพื่อนๆ ของทุกคนที่เข้ามาดูก็จะได้รู้ว่า เออ มีคนเฒ่าสองฝั่งโขงอยู่เว้ย เผื่อเขาจะได้เข้ามาดูกันเนาะ ก็ไปโหวตกัน วันนี้ก็มาพูดคุยกันเฉยๆ แล้วกัน ไม่มีอะไรก็ไปโหวตแล้วก็กดแชร์ให้คนเฒ่าหน่อย ก็ขอสวัสดีนะครับ คลิปนี้เอากันแค่นี้แหละ
สาธุการ กึกก้องกังวานไปทั่วลานประรำพิธี สิบนิ้วประนม จรดลงพื้นธรณี พระแม่วารี ลูกทำพิธีเสี่ยงทาย